ร้อยตำรวจเอกธนาบดีทูบเทียนรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังเป็นประธานเปิดโครงการศึกษาและวิเคราะห์โครงการตามข้อกำหนดในพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พ.ศ. 2562 ท่าเทียบเรือ B1 B2 B3 B4 B5 และ A5 ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นการสร้างความเข้าใจและก็การมีส่วนร่วมของประชาชนครั้งที่ 2 ครับ โดยมีผู้แทนราชการส่วนกลางผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบังหัวหน้าส่วนราชการมีผู้นำชุมชนมีกลุ่มประมงชุมชนองค์กรเอกชนมีสื่อมวลชนครับมาร่วมในงานครั้งนี้ จัดที่ห้องประชุมเดอะบอลลูมชั้น 5 ของโรงแรม Holiday Inn and Suites ศรีราชาแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีครับ ก็สืบเนื่องครับจากสัญญาเช่าโครงการให้เอกชนร่วมลงทุนบริหารและประกอบการของท่าเรือแหลมฉบังประกอบด้วยท่าเทียบเรือ B1 B2 B3 B4 B5 และ A5 ใกล้จะสิ้นสุดสัญญาครับซึ่งตามข้อกำหนดในพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนพ.ศ. 2562 จำเป็นต้องศึกษาแนวทางการดำเนินโครงการที่ให้เอกชนร่วมลงทุนบริหารและประกอบการเพื่อให้มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือแห่งประเทศไทยแผนยุทธศาสตร์ของกระทรวงคมนาคมและยุทธศาสตร์ของประเทศ รวมทั้งสอดคล้องกับพลวัตการเปลี่ยนแปลงของการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือแห่งประเทศไทยก็ได้ว่าจ้างกลุ่มที่ปรึกษา CIFG Consortium ได้ดำเนินการศึกษาทบทวนความเหมาะสมด้านวิศวกรรมเศรษฐกิจการเงินและสิ่งแวดล้อมของท่าเทียบเรือโครงการและก็จัดประชุมการสร้างความเข้าใจและการมีส่วนร่วมของประชาชน ในโครงการครั้งนี้ครับ